สวัสดีครับ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนน่าจะมีอยู่ในมือกันอยู่แล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคืออะไรนี่ครับ ยอดฮิตมากนะครับ True ID TV Box ครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนมีอยู่ในบ้านกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะได้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ฟรีมาจากทาง True หรือว่ามีการซื้อหากันมาก่อนหน้านี้นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ น่าจะได้เคยทดสอบใช้งานในลักษณะของการ cast หน้าจอนะครับขึ้นไปที่ตัวทีวีนะครับผ่านโดยตัวกล่อง True ID TV Box นั่นแหละนะครับซึ่งวันนี้ถือว่ามาทบทวนกันแล้วกันนะครับว่าการ cast หน้าจอของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับขึ้นไปหน้าจอของตัวกล่อง True ID TV Box นั้นทำยังไงนะครับแต่ว่าจริงๆที่เป็น trick วันนี้ที่ผมมานำเสนอคือผมจะนำเสนอในการ cast หน้าจอ Notebook นะครับทำเหมือนกับตัวกล่อง True ID TV Box เป็น Wireless Projector ฟังดูน่าสนใจไหมกลายเป็นว่าเราไม่ต้องมานั่งหาซื้ออะไรให้มันยุ่งยากถูกไหมครับ มันเลยเป็นอะไรที่สะดวกมากๆ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมมา cast หน้าจอของโทรศัพท์มือถือให้ดูก่อนละกันนะครับ แต่จะไปถึงจุดนั้นได้หมายความว่ากล่อง True ID TV Box จะต้องมี อินเทอร์เน็ต นะครับสำหรับเพื่อนๆใช้งานกันอยู่ตอนนี้ก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตในการใช้งานนะครับว่า จะต่อผ่าน Wi-Fi หรือจะต่อผ่านสายแลนนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะต่อผ่านอะไรนะครับในกรณีนี้โทรศัพท์มือถือผมก็เช่นเดียวกัน ก็จะต้องมีการต่อในส่วนของ Wi-Fi วงเดียวกันกับกล่อง True ID TV Box ไม่อย่างนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับอ่ะผมจะลอง sample ให้ดูนะครับ ผมเปิดไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็เปิดเป็น คอนเทนต์ของ No Copyright Sound แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ประมาณนั้นนะครับ ทดสอบ play ดูมันก็จะ play เล่นอยู่บนเครื่องถูกไหมมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคคำถามอาจจะไปเกิดขึ้นนะครับ ว่าเพื่อนๆจะถามว่าทำไมไม่กดรีโมทดูที่นี่ให้มันรู้แล้วรู้ว่าไปเลย คือมันเป็นรีโมทไงครับเพื่อน เวลาที่เราอยากจะเปิดคอนเทนต์อะไรก็มานั่งคอยกดหา ซึ่งมันบางทีในมือถือมันอยู่ในมือมันสะดวกกว่า เพียงแต่เราอยากจะดูจอใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะดูคอนเทนต์ในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่งขึ้นจอใหญ่นะครับที่กล่อง True ID TV Box ต่ออยู่ นั่นหมายความว่าทีวีที่เพื่อนๆใช้อยู่ไม่จำเป็นต้องเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีนะ เป็นกล่อง True ID TV Box ที่ต่ออยู่ใช้งานได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเป็นทีวีเก่าๆ แต่ขอให้มีพอร์ต HDMI ใช้ได้ครับ เป็นไง น่าสนใจไหมนะครับ ทีนี้เราอยากจะ cast หน้าจอขึ้นนะครับ ผมจะกดไปที่ตัวขีดๆนะครับด้านบน สังเกตนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ากล่องที่สามารถ support ได้ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ชื่อว่า True ID TV Box ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของกล่อง True ID TV Box ครับว่าเราตั้งไว้ว่าชื่ออะไร ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆตอนแรกเนี่ย setup กล่อง True ID TV Box ครั้งแรกเขาจะให้เราเลือกชื่อครับว่าเราอยากจะเลือกชื่ออะไร นั่นแหละครับคือชื่อที่จะปรากฏในนี้นะครับ ซึ่งในนี้ผมเลือกไว้ชื่อว่า True ID TV Box ผมก็เลือก True ID TV Box นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว Content No Copyright Sound นะครับแสดงขึ้นมาบนทีวีเล่นใช้งานได้ มีเสียงนะ แต่ผมปิดเสียงเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกเลยครับ นี่คือการใช้งานที่ง่ายมากๆนะครับ และผมเชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะเคยทำมาแล้ว เออ นะครับ หยุด casting ยกเลิกแค่นั้นเอง ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ ได้ทราบอีกคืออะไร ก็คือในส่วนของการเอาหน้าจอของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ขึ้นไปที่กล่อง True ID TV Box เพื่อ cast ขึ้นบนหน้าจอทีวีนะครับ ในกรณีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอาไปใช้งานอะไรได้บ้าง ประโยชน์หลักๆ ถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กมาเพื่อจะมา cast บนหน้าจอทีวีเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นกลุ่มของคนใช้งานพวกคนใช้งานออฟฟิศมากกว่านะครับ ตามบ้านที่เราใช้งานกันทั่วไปอาจจะไม่ได้ใช้ อันนี้ผมก็เลยอยากแนะนำเป็น tip and trick นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยเราใช้อินเทอร์เน็ตผ่านไร้สายบน Wi-Fi ถูกไหมครับ โทรศัพท์มือถือก็ใช้ cellular เป็นไร้สาย แต่ทำไมครับทุกวันนี้เวลาที่เราจะ present หน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยเรายังใช้สายอยู่เลยทำไมเราไม่ใช้ไร้สายครับ ถามว่าในตลาดมีอุปกรณ์ที่ใช้เป็นลักษณะของการ display หน้าจอแบบไร้สายเวลาต่อกับโน้ตบุ๊กไหมคำตอบคือมีครับ แต่ราคาค่าตัวมันไม่ถูกครับ เขาเรียกว่า wireless projector นะครับ ทีนี้มันเป็นข้อจำกัด คือเราต้องไปนั่งหาซื้อมาถูกไหมครับ หรือแม้กระทั่งการที่เราต้องมานั่งต่อสาย ต้องมานั่งต่อผ่านสาย HDMI แต่ลองนึกภาพนะครับ โน้ตบุ๊กบางเครื่องปัจจุบันเนี่ยพอร์ต HDMI ไม่มีแล้วนะครับ หรือโน้ตบุ๊กบางเครื่องเก่าเป็นพอร์ต VGA นะครับ ซึ่งไม่สามารถจะต่อกับตัวทีวีที่ปัจจุบันเป็นพอร์ต HDMI อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งของโน้ตบุ๊กเพื่อนๆ มีพอร์ตครบนะครับ แต่ลืมเอาสายไป หรือไม่มีสายเคเบิลเป็น VGA to VGA HDMI to HDMI อะไรแบบนี้ไม่มีจบสิครับ ถูกไหมครับ หรือกรณีโน้ตบุ๊กใหม่ๆ ที่เป็น USB Type C มันต้องมีอะแดปเตอร์แปลงนะครับ USB Type C to HDMI เกิดว่าไม่มีล่ะครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้น เกิดความไม่ compatible หลายอย่างมาก ๆ เราจะทำยังไงให้เกิดความ compatible ในการใช้งานครับ ก็คือการทำเป็น wireless projector นั่นเอง แต่ไม่ต้องซื้อครับ เพราะพวกนี้เรามีอยู่แล้วใกล้ตัวมาก ๆ นะครับ อย่างของผมผมมี 3 กล่อง อันนี้คือผมมา demo ให้ดูนะผมมีกล่องเอามาโชว์ให้ดู แต่ที่เหลือจริงๆอยู่หลังทีวีอีก2กล่อง ซึ่งตอนนี้ต่ออยู่นะครับ ถามว่าเราทำยังไง อย่างที่ผมเรียนเมื่อตอนต้น เพื่อนๆจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับกล่อง True ID TV Box ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ แล้วโน้ตบุ๊กเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่อยู่ในวงเดียวกันกับกล่อง True ID TV Box เวลาใช้งานนอกสถานที่อาจจะเป็นลักษณะของการใช้งาน Personal Hotspot ก็ได้นะครับ ปล่อยจากมือถือนะครับ ให้กล่องจับ แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กเรามาจับ Personal Hotspot ของมือถืออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้เราใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับบน PC หรือว่าโน้ตบุ๊กเราเนี่ยจำเป็นนะครับว่าจะต้องมีการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Chrome ซะก่อน ซึ่งผมเชื่อว่านะนี่เห็นไหมผมเชื่อว่านะเพื่อนๆน่าจะติดตั้งกันอยู่แล้ว มันเป็นโปรแกรมยอดนิยมถูกไหมเออหลายคนติดตั้ง Microsoft Edge เรียบร้อย จริงๆไม่ได้ไปติดตั้งนะ Microsoft ติดตั้งมาแล้วเราก็ Microsoft Edge ไปดาวน์โหลด Google Chrome จะปวดมาก นะบิลเกตก็ไปแล้วไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่งั้นก็คงแบบโอ้โหเกลียดพวกเองจริงๆนะ เอาค่าเป็นตัวดาวน์โหลดนะครับสำหรับตัวเบราว์เซอร์ตัวอื่นๆนะครับ แน่นอนเราใช้ Google Chrome เป็นหลัก ปฏิเสธไม่ได้วันนี้ Google ครองโลกจริงๆนะแบบนะเพราะฉะนั้น การที่เราจะ cast หน้าจอออกไป ผมขออนุญาตอธิบายเลยแล้วกันนะครับมาดูกันครับ ใน Google Chrome นะครับแถบที่อยู่ทางขวามือนะครับเป็นขีดๆตรงนี้ให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้ง มองหาหัวข้อที่ชื่อว่า cast นะครับนี่กด cast เข้าไป ที่พอเรากด cast ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเอ้ยมันมี device ที่ support นะในบ้านผมก็จะ support อยู่หลายตัว หนึ่งในนั้นคือ True ID TV Box เป็นลักษณะของจอนะเห็นไหม นั่นคือกล่อง True ID TV Box ที่เราเห็นอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราอยากจะ cast อะไร ผมขออนุญาตอธิบายต่อ ในหัวข้อด้านล่างนะครับ สังเกตดูแหล่งที่มา แหล่งที่มาจะมีหัวข้อที่ชื่อว่า cast tab แล้วก็ลองมาเป็น cast desktop แล้วก็แสดงไฟล์ผมขออนุญาตอธิบายต่อเลยกัน cast tab คืออะไร cast tab คือที่เราเลือกอยู่ตอนนี้คือแท็บนี้แท็บเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะ cast หน้าจอนะครับ กดไปที่ขีดๆแล้วก็ cast ได้เลย นะครับ เลือกไปที่ True ID TV Box มันคือการ cast แท็บหน้าจอนี้ เห็นไหม มันได้หน้าจอนี้หน้าจอเดียว เวลาที่เราออกไปที่หน้าจออื่นนะครับ ผมออกไปหน้าจอข้างนอก Notebook ผมเองจอแล้วเห็นไหม แต่นี่คือ cast tab มันทำเหมือนเป็น secondary display ได้ เห็นไหม เออ มันน่าสนใจ เออ นะเข้าใจนะครับ ประมาณนี้เลย มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ทีนี้ กลับกัน ถ้าเรา อยากจะ cast ทั้งหน้าจอล่ะผมกลับมาที่ตัวฟังก์ชันนะครับ ขีดๆเหมือนเดิม แล้วก็เลือกไปที่ cast นะครับ แล้วก็กดไปที่หยุดการ cast นะทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าสมมุติผมบอกว่าผมอยากจะ cast หน้าจอ desktop อยากจะทำเป็นพวก Present ต่างๆ อาจจะเป็นแบบโปรแกรม Excel เป็น PowerPoint หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหน้าจอ ในแหล่งที่มาตรงนี้ผมจะเลือกไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า Cast Desktop นะครับ สังเกตดูนะครับ แหล่งที่มาตอนนี้ถูกติ๊ก checkbox เอาไว้ที่ Cast Desktop นะครับ ด้านบนเราเลือกไปที่หัวข้อ True ID TV Box เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ cast ได้เลย นี่ จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้หน้าจอมาแล้วนะครับ ผมกดไปที่ Desktop นี่ Desktop เห็นไหมแล้วถ้าเราบอกเราอยากจะ present พวก Excel หรือ PowerPoint อะไรก็แล้วแต่มันพร้อมทำงานครับนี่ครับพร้อมทำงานผมกด Excel Excel ก็เปิด อยากจะ present อะไรก็ได้ตอนนี้พร้อมทำงานทันทีเนี่ยเลื่อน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 เห็นไหม แทบจะเรียกว่าทำงานทันทีเลยด้วยซ้ำหรือผมเปิดตัว PowerPoint อ่ะผมเปิด PowerPoint ให้ดูแล้วกัน ผมขอเปิดเป็น PowerPoint แล้วก็เลือกเป็น new template ขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเลือก template ขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะเลือกอันนี้แล้วกัน ปึ๊บเลือกขึ้นมา แล้วก็ทำ play ขึ้นมา นี่ครับนี่เราก็ได้ PowerPoint Present ได้เป็นลักษณะของ wireless แล้วเห็นไหมง่ายไหมเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ในการใช้งานในวิถีชีวิตของคนยุคปัจจุบันจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้มันคือ wireless นะครับงั้นปัญหาที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเจอมาแล้วนะครับ ก็คือ ไม่มีสายต่อ เป็นอะไรที่ Notebook ไม่มีพอร์ตจะเชื่อมต่อกับสายที่มีอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยเนี่ยหมดไปเลย เรามีแค่กล่องนี้กล่องเดียว config นิดหน่อยใช้ได้เลยที่สำคัญคือราคาค่างวดมันถูกมาก บางคนได้ฟรี หรือบางคนก็ซื้อมาเช่าใช้ 50 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่ามันถูกเป็น entertainment device ที่มีประสิทธิภาพเยอะมากๆทำไมจะไม่มีมันล่ะครับเนี่ยครับ True ID TV Box คือผมไม่ได้มาเชียร์นะ แต่ผมกำลังจะบอกว่ามันดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะใช้งานเนี่ย นอกจาก entertainment แล้วมันทำงานได้ด้วยไง ถูกไหมเป็นอะไรที่แบบมันคุ้มไงกับเงินที่เราจ่ายไปนะครับ ประมาณนั้น แล้วทีนี้เวลาที่เราอยากจะหยุดการ cast นะครับเนี่ยผมให้ดูต่อนะครับ หยุดการ cast ก็ทำเหมือนเดิมเรากลับไปที่ Google Chrome นะครับ เลือกไปที่ขีดๆนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า cast ทำการหยุดการ cast ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม ง่ายไหม หรืออีกอันหนึ่งครับเพื่อนๆมีไฟล์อยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เสียงหรือไฟล์วิดีโอที่อยู่ใน Notebook นะครับในหัวข้อของแหล่งที่มาเนี่ยเราสามารถจะไป cast ไฟล์พวกนั้นได้นะครับเราเลือกไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า cast file ผมเลือก cast file พอเลือก cast file เรียบร้อยนะครับเรามีวิดีโออะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่เนี่ยผมก็เลือกไป กด open นะครับผมเลือกวิดีโอขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเราก็ทำการ cast นี่ผมให้ดู นี่ไงครับ คอนเทนต์ผม ขึ้นหน้าจอเลย ดีไหม เป็นอะไรที่สะดวกมากเนี่ยเห็นไหมคอนเทนต์ก็ชัดดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชัดนะครับ เป็น wireless ที่ทำงานได้ดีมาก เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ก็เป็น tip and trick อันหนึ่งนะ ที่วันนี้ผมมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วกล่อง True ID TV Box เนี่ยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นอะไรที่สามารถใช้งานได้มากกว่าการที่เรามาดูพวก Entertainment อย่างเดียว นะครับ มันทำอย่างอื่นได้อีก หลากหลายนะครับ จริง ๆ ในครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับ ว่าเราสามารถจะทำ ฟังก์ชัน AirPlay นะครับบน iOS device เออนะครับบน iPhone บน iPad บน MacBook ตัวใหม่ๆ cast หน้าจอขึ้นผ่าน AirPlay ได้ บนกล่อง True ID TV Box ซึ่งจริง ๆ มันไม่มีความสามารถนั้น แต่เราติดตั้งซอฟต์แวร์เข้าไปในราคา 90 บาท นะเห็นไหมเห็นไหม90 บาท เพราะบางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ก็อยากจะ cast หน้าจอทั้งหมดของตัวiOS device ในมือถูกไหมคุณก็ต้องไปซื้อ พวกสาย Lightning to HDMI เพื่อนๆก็ต้องเสียเงินละพันกว่าบาทก็ว่ากันไปถูกไหมแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราจ่ายเงิน 90 บาท ติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเข้าไปในกล่อง True ID TV Box แล้วมันก็ใช้ได้เลยทำไมจะไม่คุ้มล่ะครับ ครั้งหน้าผมจะมารีวิวตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าเรามีขั้นตอนในการทำงานยังไงบ้าง เพื่อจะให้มันใช้งานได้ในส่วนของ AirPlay บน True ID TV Box วันนี้เนี่ยผมนำเสนอในส่วนของการใช้ฟังก์ชัน Google Chromecast นะครับเพื่อที่จะ cast หน้าจอของมือถือ cast หน้าจอของ Notebook ให้เป็นประโยชน์ต่อการใช้งานในชีวิตให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับในสิ่งที่เราได้มาเนี่ยราคามันไม่ได้แพงมากนะครับคุ้มกับการใช้งานจริง ๆ ก็ถ้าเพื่อนดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy6395 ฝากไว้นะครับ Easy 6395 กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ